สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะพ่อแม่พี่น้องท่านผู้ชมทุกๆท่านเนาะค่ะ วันนี้เนาะค่ะแม่หมูก็จะพาพ่อแม่พี่น้องท่านผู้ชมเนาะค่ะมาติดตามรับชมแนวทางเซียนนาดอกไม้เนาะค่ะหรือว่าพ่อศักดาเนาะค่ะท่านผู้ชมค่ะงวดที่ผ่านมาเนาะค่ะพ่อให้วิ่งเก้า ก็ยังบ่หลุดเนาะค่ะท่านผู้ชมแต่ว่าพ่อจับคู่ให้บ่ถูกเนาะค่ะท่านผู้ชมงวดนี้เราก็มาติดตามกันอีกเนาะค่ะว่าพ่อจะมีแนวทางให้เป็นตัวใดจะเน้นจะย้ำให้เป็นตัวใดเนาะค่ะท่านผู้ชมค่ะ เขามารับชมรับฟังนำกันค่ะ
โอ้งวดที่ผ่านมา
สวัสดีค่ะ
ครับผม
นะพ่อเนาะเลขวิ่งนี่แม่นอยู่เนาะพ่อ
ค่ะ
ก็เพราะว่ามันก็บ่ใครรู้จังซี่ล่ะ
ครับ
ค่ะ
ก็
อืม
เมื่อพ่อไปมันใจ97พุ่นเด้
โอ
ไอ้วิ่ง้เก้าทื่นเอา 97เนี่ย
อ่า
ค่ะ
นี่ครับท่านผู้ชม
ตัวเองไปเอา97
วิ่งล่างล่างวิ่งเก้า
แม่น
เนาะพ่อเนาะ
แม่น
โอ้ชุดสามตัวไหมพ่อ
สามตัว
ถ้าเป็นชุด
นี่อันขึ้นสุดท้ายพ่อบ่ได้โทรหาบ่าวเฒ่าซื่อตัว
อ่า โอ้พ่อบ่โทรบอกเนี่ย
ค่ะ
ฝันว่าเห็นกบ
ครับ
กบมันตาย
อ่า
ค่ะ
ตายไปตายเพราะงู
อืม
งูมันอยู่ในน้ำ
ครับ
พ่อเลยตีเลย971
อืม
โอ
โอ้้
โอ้
<laughs>
คือปกติ970เหรอพ่อ
นั่นที่ก็ได้
อืม
มันตายกบกับว่าศูนย์อยู่เด้
ครับ
ค่ะ
แต่ว่าบาดนี้มันอยู่ในน้ำพ่อ
อืม อยู่ในน้ำกูเลยเอาเป็นหนึ่งแล้วพ่อ
มันน้ำไหล ไปแล้ว971เนี่ย
อ่า เอาท่านผู้ชม วิ่งล่างนี่ก็แม่นเนาะพ่อเนาะ
แต่
อ่า
วิ่งล่างนี่พ่อว่ามันบ่ค่อยหลุดล่ะ
อืม
แต่ว่าบนก็มีหลุดมีนั่นอยู่
ค่ะ
มีหลุดแน่
แม่น
แต่ว่าแม่นลางเนาะค่ะ
เนาะครับ
ล่างนี่นั่นอยู่
อืม ค่ะ
บ่ค่อยหลุดนะ
อ่า จึงได้พอได้ต่องวดเลยป่ะครับ
นั่นนี่พ่อก็ได้ต่องวดเลยล่ะ
ได้ต่องวดเนาะ
แม่น
ค่ะ
ครับเนาะอ๋อนะครับท่านผู้ชม พ่อศักดาตาศักดานะครับ เซียนนาดอกไม้ <laughs> ถือว่าเลขวิ่งนี่แม่นได้ครับตัวเดียวเลขตัวเดียวเท่านั้นสามตัวครับโอ้พอแห่579ที่บอกผมนะเนาะพอเนาะ
แม่นแม่น
ถ้าเป็น 079โอ้ถ้าได้มาเล่าความฝันให้ผมฟังอีกจะได้ตีใส่นี่ได้พอ
ก็ว่าพ่อไปย่างน้ำเติบทุ่มตาย
เออ
ก็เลยบ่ได้โทรหา
จ้ะ
เออ
ค่ะ
พ่อทุ่มทำบุญผู้นี้มันมาอีก
อ่า โอ้ครับ
ที่มันก็เลย
ค่ะ
เอานะพอเนาะได้ต่องวดแล้ว เซียนนาดอกไม้ ครับตาศักดาได้ครับท่านผู้ชม นะพอเนาะงวดวันที่ 16 เมย66ครับเอาพอบนวิ่งตัวได้พอ
บนพ่อให้วิ่งแปดนะ
บนวิ่ง8นะครับเนาะ
อืม
แม่น
ครับบนวิ่ง8จับคู่ตัวใดพ่อ
ถ้าจับคู่นั่นพ่อยังมักศูนย์นี่
ครับผม
08แม่น
08ตัวเดียวบ่พ่อ
ตัวเดียว
โอ้บ่มีตัวร่องเลย
อืม
บ่
โอ้
พ่อบ่มักหลายตัวเด้
นี่ครับ เออ
ค่ะ
เลข
บ่มักหลายตัว
แม่น
อืม
แม่น
08มี3ตัวให้อีกบ่พ่อ
สามตัวพ่อจะให้608
608ครับท่านผู้ชม3ตัว
อืม ค่ะบ่หลายตูเนาะค่ะ
แม่นแม่น
608แล้วก็08โอ้หางเดียว
หางเดียว
อืม
แต่ว่าล่างให้วิ่งหกเลยลูก
โอ้ล่างได้6บ่พ่อ
แม่น
ค่ะ
ล่าง วิ่ง6ครับผม6ยังพ่อ
หกก็สิมักศูนย์อยู่เด้ 60 เออ
0บ่พ่อโอ้ 60
โอ้
60
ศูนย์จะมาทั้งบนทั้งล่างเลยบ่พ่อ
ก็
พ่อคิดว่า
ค่ะ
เออพ่อคิดว่า
พ่อ
ตามคำนวณนะ
ค่ะ
ตามคำนวณนะพ่อเนาะ
ตามคำนวณ
คู่เดียวให้ยังแล้วคู่เท่านั้นบ่พ่อ
อย่างละคู่อย่างละคู่
โอ้นี่พี่น้อง ของแท้บ่ว่าท่านผู้ชมนับ FC อยากได้แบบนี้แหละครับ นะครับ บนวิ่ง8 608นี่ครับล่างวิ่ง6 60เอาคือเขียนให้ลากกระแจ <laughs> เอา
ค่ะ
นี่ครับท่านผู้ชมพ่อไอ้เบ้าเท่าเขียนนะครับเนาะ
แล้วถ้าขึ้นสุดท้ายถ้าพ่อมีนิมิตเขาพ่อสิโทรหา
ถ้าฝันมันบ่พอ
แม่น
พ่อฝันแม่น
ค่ะ
เพราะงั้นพ่อก็ว่าตีอยู่เด้
อืม
ความฝันเนาะพ่อ
ครับ
จ้ะ
ก็ตี970 971เว้ากันบ้าน้ำมันหลายเอาหนึ่งดีกว่าจังซี่นะ
อ่า อืม
โอ้โหค่ะ
ครับ
ลูกสาวก็มาด่า
อ่า
โอ้ย
โอ้ยนี่แม่พ่อ
ตี เออตี
มันเข้ากับเลขสามตัวที่พ่อให้นี่ครับ
เออ
579ถ้าแปลความฝันเนาะพ่อเนาะโอ้ผมก็จะตีใส่ศูนย์อยู่เด้
แม่น เออ
นะครับวิ่งนี่คือวิ่งตัวเดียวเห็นไหมครับ
แม่น
ของพ่อของตาศักดาบ่หลายตัวเด้อพี่น้องเด้อ นะครับเนาะ อ่า นี่ครับ ถือว่าเซียน ไหยางละคู่เท่านั้นเนาะพ่อเนาะ
แม่น
อืม อ
บนืก็คู่ล่างก็คู่
ม บนกับคู่ล่างกับคู่ มักแปดที่พ่องวดนี่
พ่อมักแปด
แปดบน
แม่น
คือว่าให้ติดศูนย์เลย
ติดศูนย์ไว้
ติดศูนย์ไว้เนาะพ่อเนาะอืมอืม
แม่น
โอ้บ่หลายคู่ สามตัว608นี่ก็ตรงกับชุดล่างที่พ่อ
ตรงตรงตรงจุด
ถ้า ตัดชุดบนนี่ก็จะได้60นำ
แม่น
เนาะครับท่านผู้ชมแต่ว่าพอเนาะวิ่งแปด
แต่ว่าพ่อขึ้นหลายชุดหลายพ่อก็เลยบ่มักนะ
อ่า
พ่อมักแต่อย่างน้อยๆนะ
อ่า
มันค่อยบ่เปลือง
ค่อยจังค่อยบ่เปลืองเนาะพ่อเนาะ
แม่นแม่น
อืม ครับท่านผู้ชมนี่ครับ นะครับบนวิ่ง8นะครับเนาะ
แม่น
3ตัว608 08เท่านั้นนะครับเนาะ
แม่น
เอา60นี่ถ้าตัดกับบนได้คือกันนี่พอเนี่ย
ก็เป็นได้ก็เป็นได้
เป็นได้นะครับเนาะ
มันก็
ล่างวิ่ง6 60ตัวเดียวโอ้หายาก นี่ครับท่านผู้ชม ถ้าบ่ชอบที่ตาศักดิ์เพิ่นจับให้พี่น้องตาศักดา ถ้าบ่ชอบที่ตาเพิ่นจับให้ก็หาตัวมาประกบเอาเด้อ เอาเด้อครับเด้อ คืองวดที่แล้ว 9 เนาะพ่อเนาะ
แม่น แม่น
เพราะว่าพ่อเพิ่นให้แค่คู่เดียวพี่น้อง เลขวิ่งนี่คือบ่หลุดอยู่แล้วเนาะพ่อเนาะ
บ่หลุดเลยครับ
เห็นบ่ท่านผู้ชม
งั้นคันว่าถามว่าฟันพ่อก็ฟัน 9 นั่นล่ะ ไอ้ 9 ตัวเดียวนะ
ครับ เนาะครับ บ่ได้โทรหาพ่อมื้อสุดท้ายมื้อหวยออกเนาะพ่อเนาะ อันโทรหา แม่น จะได้คุยความฝันก็จะได้
คันแม่น ตีใส่ คันแม่นบ่าวเขาโทรมามื้อนั้น จะได้เรื่องเลยล่ะ
ครับ
พ่อก็ตีความฝันก็เขียนไว้ ลูกก็เบิ่งนำเนาะ
ค่ะ
โอ้
บาดนี้พ่อเป็นหยังคือบ่เก็บ เห็นน้ำหลายกูมักหนึ่ง
น้ำเป็นหนึ่งเลยเนาะพ่อเนาะ
แม่น มันน้ำหลาย
เอาค่ะ
เนาะครับท่านผู้ชม
เซียนของแท้เนาะค่ะ บนล่างอย่างละตู่เท่านั้นเนาะค่ะ
แต่ว่าตามสูตรนี่บน 8 มา 8 มาบ่พ่อ 8
ครับ
อันนี้คือพ่อคำนวณบ่เลขไอ้
เลขคำนวณ
เลขคำนวณ
แม่น
โอ้
แต่เลขฝันพ่อบ่ทันฝัน
เลขฝันทันได้ฝันเนาะพ่อเนาะ
ค่ะ
จังรอความฝันของพ่อเพิ่นมาประกบนะครับท่านผู้ชม
มื้อสุดท้ายพุ่นละ มื้อ
ใกล้ๆเนาะพ่อ เดี๋ยวผมจะโทรหาดอกพ่อแต่เมื่อกี้ก็โทรหาพ่อ
แม่น
เอ๊ะ พุ่นเข้าไปในบ้านเพิ่นเลยว่าพ่อเพิ่นอยู่บ้านเด้อซั่น ก็เลยซุ่มมาที่พ่อนี่ขี่มา ก็เลย เอ้า สังเกตผมจำ
นี่เนาะ มองเสาสูงอะ
พ่อว่า
ค่ะ
แม่น พ่อว่าอยู่ตรงเสานี่ก็ตรงมา ก็สังเกตจำ เอ้า จำรถพ่อได้นี่ มันก็เลยจอดถามฟังกัน เพิ่นว่านั่นละ นี่ละ นี่ละ เออ นั่นว่า ครับท่านผู้ชม บนตัวเดียว ล่างตัวเดียว
แม่น
เนาะ เอามา เอาพ่อ ส่วนตัวชอบตัวใดงวดเนี่ย
ส่วนตัวพ่อมัก 8008
8008
ค่ะ
8008 ท่านผู้ชม
ตัวนี้มักตัวเดียว
กลับนำเด้อพี่น้องเด้อ ครับ 0880 นี่ สามตัว 608 นี่ครับผม
งวดนั่นน่ะ ที่ว่าก็เลยไป แต่ว่าตัวฝันมันเป็นแม่นศูนย์พุ้น มันบ่แม่นห้า
ครับผม
ค่ะ
ตัวหนึ่งมันบ่พ่อ เลขวิ่งนี่
เลขวิ่งพ่อได้แค่ละ
โอ้ ถือว่าสูตรนี้ นี่ครับ สุดยอดที่พี่น้องครับ บ่ได้วิ่งลางคนเนี่ย ลางอาจารย์นี่สองตัว สามตัว นี่พอเลขวิ่ง
พ่อเคยนั่นว่ามันหลายตัวแล้วมันละไปจับหลาย พ่อก็เลยบ่มักสูตรว่าจับหลายตัวนะ คือเฮามาเบิ่งตัวนี้แล้วคำนวณมันก็เข้าบ่ค่อยหลุด ค่อยหลุดสินะ ก็เลยเอาแต่ตัวเดียว ตัวเดียว
เอาตัวเดียวนี่นะพ่อเนาะ เออ นี่ครับท่านผู้ชม พ่อว่าตัวเดียว ผิดคือผิด ถูกคือถูกเนาะพ่อเนาะ
แม่น เท่านั้น
นี่แหละครับ เอฟซีก็มักแบบนี้อยู่พ่อ แต่ว่าของพ่อนี่บ่มีตัวรอง
บ่
บ่มีตัวรอง ให้แต่ตัวเด่นมาเลย
ตัวเด่นไปเลย ตัวเดียว ตัวเด่นไปเลย
ตัวเดียว ตัวเด่นไปเลยนะพ่อเนาะ
แม่น
เอาท่านผู้ชมนะครับ
มีแต่เป็นเลขฝันนั่นแหละ
เลขฝัน
เออ เลขฝันอาจจะมีสองคู่ไป
ค่ะ
ถ้าเป็นเลขฝันก็บ่ให้หลายคู่อีก
ค่ะ
เพราะว่าจะตีเป็นสองคู่แล้วนั่น
เอาพ่อ
เป็นเลขฝัน
คันพ่อฝันแล้วก็จังผมจะโทรหาหรือพ่อโทรบอกผมก็ได้ เดี๋ยวจะได้มาพ่อ แคปหน้า
ค่ะ แคปหน้าจอตามนี้เนาะค่ะ แนวทางของตาศักดา เซียนนาดอกไม้เนาะค่ะท่านผู้ชม งวดวันที่ 16 เมษายน พ.ศ. 2566 เนาะค่ะ วิ่งบน 8 เนาะค่ะ จับคู่ให้ 608 เนาะค่ะ สามตัวเนาะค่ะ สองตัว 0880 เนาะค่ะท่านผู้ชม ค่ะ ล่างวิ่ง 6 จับคู่ให้ 60 ตัวเดียวค่ะ แต่ว่าแนวทางของคุณพ่อเนาะค่ะ เพิ่นว่าเลขวิ่งของเพิ่นบ่มีพลาดเนาะค่ะท่านผู้ชม ค่ะ ท่านผู้ชมท่านใดที่มีตัวดีตัวเด็ด ลองมาจับใส่ของคุณพ่อเพิ่นเบิ่งเนาะค่ะเนาะ ค่ะ สำหรับคลิปนี้เนาะค่ะ แม่หมูก็ฝากไว้เพียงเท่านี้เนาะค่ะ ขอให้พ่อแม่พี่น้องท่านผู้ชมทุกๆท่านโชคดีรวยๆเฮงๆกันสุผู้สุคนเด้อค่ะ พ้อกันใหม่ในคลิปหน้าเนาะค่ะ คลิปนี้สวัสดีค่ะ
จะได้มา